สวัสดีค่ะแม่น้อยทำสวนค่ะ วันนี้น้อยพามาดูอ้อยดำใน วงบ่อซีเมนต์นะคะ ปลูกร่วมกันกับ แก้วมังกร นะแล้วก็มี กระชายนะคะ นี่เขางอกเองนะคะกระชาย เนี่ยค่ะ ลำใหญ่ๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย อยู่กับแก้วมังกรค่ะ แดดออกนิดนึงนะคะ นี่ แก้วมังกรแม่น้อยกินได้ละ เนี่ยวางไว้ก่อนนะ มาดู นี่นะคะ อ้อยดำเนี่ยเขาจะมีแขนงออกมาอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเราไม่อยากปลูกด้วย ลำนะคะ ก็ปลูกจากแขนงได้นะ อ่าเดี๋ยวแม่น้อยตัดแขนง เนี่ยค่ะตัดให้ติดๆนะคะ นี่ เนี่ยค่ะแขนงอ้อยดำ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เขาจะขึ้นมาเนี่ยนะคะ เขาจะขึ้นมา เนี่ยค่ะรอบๆนี่นะเราตัดออกได้เลยค่ะเพราะว่าอยู่ไปเขาก็ ไปแย่งอาหารเปล่าๆนะคะทำให้ลำไม่โตค่ะ อืม เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำ นะ นี่ค่ะ มีอีกไหม หาก่อนหาก่อน ไม่มีละ โอเค ค่ะ พอเราได้ แขนงของอ้อยดำมาแบบนี้นะคะ เราก็เอามาแช่น้ำเลยค่ะ นะ ตักน้ำมาแช่เลยนะคะ แช่เอาไว้ เนี่ยค่ะ แช่ไว้แบบนี้ หากระป๋องหาอะไรมาแช่ไว้ก็ได้ค่ะ นะ อันนี้ เป็นกระป๋องที่แม่น้อย ตักน้ำหมัก เนี่ยค่ะ แช่ไว้ นี่นะคะ ไม่ต้องเยอะน้ำสัก อ่า ให้ท่วม ท่วมขึ้นมาสักประมาณ นิ้วกว่าๆก็พอนะคะ อย่า อย่าให้เขาสูงเยอะ เดี๋ยวเขาจะเน่า แล้วก็ เปลี่ยนน้ำทุก สองสาม วันนะคะ อย่าให้น้ำเขาเหม็นเน่านะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ นี่นะคะ เขาก็จะแตกรากมาเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ พอเรา อันนี้แม่น้อยทำทิ้งไว้ อ่า หนึ่งอาทิตย์นะคะ ประมาณ ห้าหก วันเนาะ เนี่ยค่ะ รากเขาจะแตกออกมาอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ถ้าต้นใหญ่มากตัดใบออกนิดนึงลดการคายน้ำนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันชำพืช ทั่วไปนะคะ เนี่ยค่ะ แตกรากออกมาอย่างดีเลย นะ เสร็จแล้วนะ เราก็ทำการ ปลูกเลยค่ะนะ เตรียมดินใส่กระถางให้เรียบร้อย การปลูกแบบนี้นะคะ จะดีกว่า การปลูกแบบท่อนตรงที่ว่า อันนี้แตกขึ้นมาเลยค่ะ เป็นท่อนเดียว ไม่ต้องไปแย่งอาหารกับใคร มีอยู่ต้นเดียว อันเดียว แตกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ เนี่ยพอเรา เอ่อ เตรียม เตรียม เตรียมดินใช่ไหมคะ แล้วก็ ปลูกลงไปนะคะ แล้วก็รดน้ำ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะงอกออกมา ต้นหนึ่งเลยค่ะ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไปแย่งอาหารกับใครเลยนะคะ ข้อดีของการปลูกแบบ แบบใช้แขนงอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าจะโตเหมือนกับการปลูกด้วยลำไหม เพราะว่าแม่น้อยเคยทดลองแล้วการปลูกแบบนี้ จะโตเร็วกว่านะคะ ไม่ต้องมารอแตกแขนงใหม่อยู่เนาะ อันนี้เพราะเขาแตกแขนงมาแล้วนะคะ ถ้าเราใช้ลำของอ้อยต้นของอ้อยนะคะ ฝังลงไปที่ดินใช่ไหม กว่าเขาจะแตกขึ้นมานานค่ะ ตัวนี้เร็วมากนะ เดี๋ยวก็จะขึ้น พุ่งขึ้นพรวดพรวดเลยค่ะ โตเป็นลำยาวเร็วนะคะ อ่ากดดินให้แน่นนะคะ กดดินให้แน่นเสร็จแล้วก็ รดน้ำค่ะ นี่ อันนี้แม่น้อยใช้ขวดที่ หมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเทใช้หมดแล้วก็เอาน้ำมาใส่นะคะ อย่าอันนี้เรายังไม่ต้องผสมอะไรลงไปนะคะใช้น้ำเปล่าๆเลยค่ะ รดน้ำลงไปแล้วก็ไว้ในที่ร่มนะคะ ไว้ในที่ร่มให้เขาได้ ได้ตั้งตัวได้ก่อนนะแล้วค่อย แล้วค่อยออกมาที่แดดหรือว่ารำไรร่มรำไรใต้ต้นไม้ก็ได้นะคะ แต่พอ ก็เหมือนการชำทั่วไปเลยค่ะไว้ในที่ร่มก่อนนะ แล้วเราก็พอเขาโตแข็งแรงก็ย้ายลงดินได้เลยค่ะหรือลงวงบ่อซีเมนต์ค่ะ ใส่กระถางก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยพาไปดูกระถางที่แม่น้อยใส่ปลูกไว้นะคะ อ่านี่ค่ะกระถาง กระถางไซส์ใหญ่นะคะเนี่ยไซส์ใหญ่อยู่ ไซส์ใหญ่เลยแหละค่ะเห็นไหม ที่แม่น้อยปลูกอ้อยดำเอาไว้นะคะ เห็นไหมอันนี้แม่น้อยตัดไปกิน ตัดไปกินแล้ว ลำหนึ่งนะคะ รอยตัดไหมนี่รอยตัดนะคะ เนี่ยค่ะรอยตัดเห็นไหม นี่แล้วเขาก็มี ลำนี้อันนี้เป็นหน่อ ลำนี้ขึ้นมาแล้วก็ลำโน้น แล้วก็ลำนี้แม่น้อย <coughs> ต้องดึงออกนะคะ ดึงใบที่เขาแก่ๆแล้วออกเพื่อให้ ข้อเขาได้ขยายตัวนะคะ นะ อ้อยพันธุ์นี้ข้อเขาจะไม่ไม่ยาวนะคะข้อเขาจะสั้นๆนะคะ คือถ้ายาวก็คือเราต้องขยัน ขยันที่จะลอกเขาออกนะคะก็จะยาวขึ้นมานิดนึงนะแต่ก็จะไม่ยาวเยอะโดยลักษณะพันธุ์เฉพาะพันธุ์ของเขาก็คือ ท่อนจะสั้นๆนะคะแต่ว่าเอามา หีบน้ำแล้ว หวานหอมมากและราคาแพงค่ะราคาแพงกว่าอ้อย อที่เขาหีบขายทั่วไปนะคะ แพงกว่าอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะคะ น่าจะเป็นพันธุ์ของต่างประเทศจะเป็นพันธุ์ไต้หวันหรือเปล่านะคะเห็นเพื่อนๆบอกว่าเป็นพันธุ์ไต้หวันนะแม่น้อยก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้ไปขอไปขอซื้อจาก พอดีเดินทางไป บ้านเพื่อนของลูกชายนะคะ ไปเจอข้างๆ ข้างทางเลยค่ะเขาปลูกเอาไว้นะคะ คุณน้าเขาปลูกเอาไว้ที่บ้านเขาเนาะเราไปขอซื้อเขามาลำหนึ่งเขาบอกเขาไม่ขายหรอกเอาไปเลยไปปลูกเลยเยอะแยะนะ เขาให้มาฟรีๆเลยค่ะโอ้ยน้อยแม่น้อยก็เลยเอามา ขยายนะปลูก ในกระถางบ้าง ในวงบ่อซีเมนต์บ้าง ลงพื้นดินบ้างนะ นี่กระถางไซส์เล็กลงมานิดนึงค่ะ อันนี้แม่น้อยตัดไปกินหลายลำแล้วค่ะ สามสี่ลำแล้ว นี่ก็แทงยอดออกมาใหม่อีกนะคะ ปลูกครั้งเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มดินนะคะ เนี่ยเพิ่มดินเพิ่มปุ๋ยให้เขา เนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้ลำใหญ่ขึ้นมากินอีกนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ อ้อยดำนะ กินหวานชื่นใจควั่นกินไปหีบกินน้ำ นี่ราคาแพงนะคะ ย้ำเลยว่าเขาหีบน้ำมาขายเป็นอ้อยดำเพื่อสุขภาพเนี่ย ราคาแพงค่ะ ราคาแพงขวดนิดเดียวนะ สามสิบบาท สามสิบห้าบาทแล้วมั้งคะ เดี๋ยวนี้แม่น้อยซื้อกินนานแล้วเห็นว่า เออหอมอร่อย แล้วก็ราคาสูงนะ แม่น้อยก็เลยหามาปลูกค่ะ นะ เห็นไหม เนี่ยสูง สูงเท่ารั้วแล้วค่ะ ส่วนลำที่ยาวๆแม่น้อยตัดไปกินละ ไปแล้วค่ะ มารับชมให้กำลังใจแม่น้อยขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ